อ่ะสิบสอง ข้อใดไม่ใช่ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ข้อใดไม่ใช่ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ นะครับนี่เห็นไหม คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับอันเนี้ยถ้าเราทราบข้อเมื่อกี้แล้วข้อนี้เราจะทำได้ทันทีเลยนะครับระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่หน่วยใช่ไหมครับมีหน่วยความจำใช่ไหมครับหน่วยรับข้อมูล ใช่ไหมหน่วยประมวลผล นี่ สามอันนี้คือระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แสดงว่าตัดออกไปได้เลยนะครับเหลือหน่วยความจำแบบถาวรหน่วยความจำแบบถาวรเนี่ยมันจะเป็นหน่วยย่อยของหน่วยความจำอีกทีหนึ่งที่ครูสันบอกไปเมื่อกี้ในหน่วยความจำเนี่ยมันจะมีหน่วยความจำหลักหรือหน่วยความจำถาวรเนี่ยแล้วก็หน่วยความจำสำรองอีกทีหนึ่งอันนี้มันเป็นหน่วยย่อยนะครับไม่ใช่ระบบการทำงานหลักนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนั่นเอง นะฮะ ง่ายๆนะครับ จะทำข้อสิบสองได้ต้องเข้าใจข้อสิบเอ็ดนะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับถ้าสิบเอ็ดยังงงอยู่ให้ย้อนกลับไปดูข้อสิบเอ็ดแล้วค่อยมาทำข้อสิบสองใหม่ นะฮะอ่ะ